สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เจ๊ก็พามาถึงน้ำตก แล้วนะจ๊ะ จากถนนใหญ่นะ ถนน A1 เข้ามาถึงน้ำตกนะ ประมาณ 50 กิโลเมตรจ้ะ ใช้ความเร็วไม่เกิน 80 กิโล บางช่วงก็ 20 กิโลต่อชั่วโมง เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะจ๊ะ ห้องน้ำสาธารณะจ้ะ เดี๋ยวมาชมกับเจ๊ได้เลยนะจ๊ะ ว่าความสวยของน้ำตกเป็นยังไงบ้างจ้ะ เดี๋ยวจะพามาชมนะจ๊ะเพื่อนๆ
ถ้าเกิดว่าจะไปเล่นน้ำต้องเดินลงไป 4 กิโลเมตรอะ
โอ้ นี่คือถ้าจะเดินไปเล่นน้ำตกนะจ๊ะ ต้องใช้เวลาเดิน 4 กิโลจ้ะ คงไม่ไหวแล้วจ้ะ เพราะไกลมากเลย นี่คือเราจะดูแค่วิวของน้ำตกนะจ๊ะ ความสูงของน้ำตกจ้ะ นี่จ้ะ มาดูกับเจ๊ได้เลยจ้า ตรงนี้ก็จะเป็น เขาบอกยินดีต้อนรับสู่ Wallaman Falls นะคะ นะจ๊ะ จริงประวัติบอกจ้ะ เป็นชื่อน้ำตก Wallaman Falls นะจ๊ะ อยู่ในอุทยานแห่งชาติกาลิงกัน National Park สัตว์ที่นี่จะมีนะ มีพวกเต่าเป็นส่วนมากจ้ะ นี่คือภาพให้ดูนะจ๊ะ อ้าว ตามเจ๊มาเลยจ้า มีต้นสนด้วยจ้ะ มีจุดให้นั่งชมวิวนะจ๊ะ กินรับประทานอาหารจ้า มีสนามหญ้าด้วยจ้ะเพื่อนๆ สวยมากเลย เจ๊กำลังเดินมาได้ยินเสียงน้ำตกเลยนะ ต้นไม้ใหญ่มากเลย วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งไม่มีฝนจ้ะ นี่ไงเขามีบอกนะรายละเอียดจ้ะ ความสูงของน้ำตก 269 เมตรนะเพื่อนๆ ข้างล่างสามารถเล่นน้ำได้จ้ะ แต่ว่าต้องเดิน 4 กิโลเมตร คงไม่ไหวแล้วจ้ะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลนะ 540 เมตรจ้ะ ครึ่งกิโลกว่าเพื่อนๆดูสิ น้ำตกสวยมากเลยจ้ะ ดูนะ น้ำตกนี้เป็นน้ำตกที่ว่า สูงที่สุดในรัฐควีนสแลนด์นะจ๊ะ สวยงามมากเลยจ้ะ จะมาให้ดูจุดชมวิวนะจ๊ะ มีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะ น่าจะเป็นเอเชียบ้านเราจ้ะ นี่จ้ะ จากความสูงลงมากระทบพื้นก็จะเกิดละอองขึ้นมาเลยจ้ะเพื่อนๆ สวยมากเลยจ้ะ ดูสิ นี่เป็นอุทยานนะ อุทยานแห่งชาติ สวยมากเลยจ้ะ ด้านนี้นะจ๊ะ งามจริงๆเลยเพื่อนๆ ถ่ายให้ดูตามแนวเฉียงนะจ๊ะ เราจะพามาดูอีกด้านหนึ่งนะ ด้านนี้ก็สวยไม่แพ้กันจ้ะ เดินกลับมาอีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยจ้ะ ดูนะ สวยมากเลยเพื่อนๆ เสียงน้ำตกกระทบกับพื้น จ้า พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า